เบรก พอพอ เฮ็ดได้บาดเนี่ยเฮ็ดได้ตัวบาดเนี่ย <laughs> อันละเอออันละเออ อันละ เออโอ้ดีดปากซะเนาะโอ้ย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  แขวเด้อเลี้ยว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 อีกเลี้ยวอีกปลามัน โอ้อย่าเป็นแขวเฮีย โอ้ย เลี้ยวข้างไปไกลเด้อสลบลงนี่
เออ
ว่าเด้อว่าดิ สีเศร้าครับอันรถหกล้อแล้วสิมา หารับจ้างไถให้แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่เออเจเนี่ยจัดให้ ฮะ ไล่ละร้อยไล่ละร้อยไล่ละร้อยมาเด้อมาเด้อ อาที่ร้อย อ่า หูจักว่าระเบรก เลี้ยวอ่ะ
จักอะ
เออ <laughs> ก่อนไปรถลงสาเด้อเออ เป็นไงอ่ะ ขับง่ายปะ
เอาไง
ถ้าผมก็บ่เคยขับเด้อพี่น้องเอ้ยเจเนี่ยว่าอยากลองว่าท่านว่า เอาให้มันเข้าร่องกี่ไถเด้อ เออ อย่าให้มันรูใส่ปลามันเด้อข้างหน้า <laughs> ใครจ้าใครจ้างไปไทยให้ติดต่อมาเด้อ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาพี่น้อง เจแนนจัดให้ อาที่ร้อยอาที่ร้อย ยกขึ้นอีกหน่อยเนี่ย อ่า เป็นไงอาการสบาย
โอ้เฮ็ดง่ายสบายสบาย
<laughs> มีใครจ้างไปไทยวะ
ผู้ใด ผู้ใดจ้างไปไถบ่เอาบ่แพงดอกเอาไร่ละร้อย
เบรกก่อนเด้อเบรกก่อนเด้อฮอดมองคุณอ่ะ ก็เป็นไง ของแท้ของแท้ เอาเบรกเบรกเบรก เบรก พอพอ เฮ็ดได้บาดเนี่ย เฮ็ดได้ตัวบาดเนี่ย <laughs> อันละเออโอ้ดีดปากซะเนาะโอ้ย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  แขวเด้อเลี้ยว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 อีกเลี้ยวอีกปลามัน โอ้อย่าเป็นแขวเฮีย โอ้ย เลี้ยวข้างไปไกลเด้อสลบลงนี่
เออ
เอาไถไป
เอาไถไปละ
เบรก เบรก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 
เดี๋ยวเอา
<laughs>